โดนไม่ดีครับเจษฎาชูเดช
โอกาสทองเลยครับของการท่าเรือครับ แม่เจ้าตัวก็เสียดายครับ เป็นจังหวะกักกันเองครับแล้ววิ่งมาจิ้มลูกนี้ ผิดไปเยอะเลยครับเจษฎา
จักรินทร์พิสุทธิพันธ์ให้ขวาทศวรรษต้องกลับมานะครับ นำทางเบิ้ลเร็วแม่จีรายุทธจะให้กับ จักรินทร์ ยังไม่แม่นนะครับ ปิยพันธ์ ถ่ายมาขวาที่อิทธิชา จะคืนให้ปิยพันธ์โอ้โหมาไม่ถึงครับ อดีตผู้เล่นธรรมศาสตร์สเตลเลียนนะครับปิยพันธ์เอี่ยมวิไล นำทางอ้าวแล้วแม่ ให้เล่นใหม่นะครับ บอลอยู่ที่ธนวิทย์ ยกมาซ้ายยังติดอิทธิชาเอาแล้วจีรายุทธจะไปไม่ถึงบอลสุดท้ายเสียฟาวล์ครับ
เลิศชายถึงก่อนครับ ไปทำฟาวล์ครับจังหวะนี้ นี่ครับเลิศชายแตะบอลถึงก่อนแล้วไปกระแทกเขาครับ จิรายุทธจ่าแก้วครับ
ทิชาให้กับเจษฎาแม่บอลออกข้างไปแล้วจังหวะนี้ อินของสุราษฎร์ มาที่นำทางโน้เจริญไพศาลเล่นกับทศวรรษ เบิร์นต่อมาถึงจิรายุทธนะครับ ทศวรรษมาเชื่อมไว้ นำทางโยกให้จิรายุทธแม่ยังมีอิทธิชามาประคองได้ครับ
สีหน้าเครียดทีเดียวครับวิทูลถาพินนาครับเฮดโค้ชของสุราษฎร์ธานีครับ
ปิยพันธ์ดึงซ้ายมาถึงเจษฎาตบมาปิยพันธ์โอชาร์จไม่ดีครับ
โอ้โหลูกนี้นี่เข้าตามสูตรเลยครับ